เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง Yuki The Gamer นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราจะไปลองเล่นเกมอื่นๆในเกม Roblox ในอีกทีงงใช่ไหมโอเค ไปลองดูกันก่อนดีกว่าไป ครับเปิดเกมมา เป็นที่ตัวผม เฮ้ย อ๋อ นี่ต้องโดดร่มก่อน โอ้โห แหลกอยู่นะครับเนี่ย แหลกนะ แหลกนะ เกมนี้แหลกอยู่นะครับเนี่ย เราเล็งอย่างตรงนี้เลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ จริงๆเราเล็งแล้วยิงตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย ยังไง เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมดู ลองเหลี่ยมเกมดู เอาผมตาย อะไรวะ ลงก็ได้ไป ทุกคนลองลงดู ลองลงดู ไปไปไป เงี้ยวล่ม อ๋อ อันนี้ปืน โอเค อ่ะ เฮ้ย มันยิงไงวะ อ๋อ เดี๋ยว กด เอ้า ตาย ตาย ผมต้องไป ที่ไหนต่อเอ่ย เดี๋ยวนะ คนดูแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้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 ไม่ได้ว่ะทุกคนดู คนดู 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 ไม่ไหววะ แต่ที่เล่นเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหวเลยนะคนดู ต่อไปลองเล่น Minecraft บ้างดีกว่า นี่ Free Fire เมื่อกี้คือแบบเห็นแล้วใช่ไหม แม่งยังเถื่อนอ่ะ นี่โอเค มา เฮ้ย แค่หน้าเปิดก็โอเคแล้ว แค่หน้าเปิดก็โหดแล้วอะ สุดจัดอะสุดจัดอะทุกคน สุดจัดอะ ต่อไป รอโหลด เอ้ย มันได้นะเนี่ย เหมือนเลย ไหน เอาว่ะทุกคน เปิดเกมมา อยู่ที่ไหนไม่รู้ ก็จะเหมือนระบบเขาทำดี ไหนไหนตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไงวะ ตัดไง ตัดงี้จริงดิ เฮ้ย คนดู แมปมันไม่ธรรมดานะเนี่ย ถึงว่าทำไมคนเล่นแม่งเยอะ เอาแล้วผมขึ้นไม่ได้ ขุดก่อน ขุดก่อน นี่ ไหนไหนไหนลองขุดดูซิ ขุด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  เราคราฟได้หรือเปล่า หูนี่หน้าผมอะเนี่ย มีร้านค้าไอเทมด้วยเว้ย เอ๊ะมันดีนะเนี่ยระบบเกมทำดีนะ เดี๋ยวผมไม่เข้าใจระบบมันสักเท่าไหร่ เล่นในมือถือก็จะลำบากหน่อยนะทุกคนนะ เฮ้ยมันเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ย้ายเรนเดอร์คือเขามุมมองอ๋อโอเค อ้าวทีนี้ออกไม่ได้เลย อ้าวเฮ้ย เอาแล้วไงคนดูปัญหาเกิดละ ผมออกไม่ได้โอเคได้อยู่ เอาอาจจะต้องตัดไม้เพิ่ม ลองตัดไปก่อน ขุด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 ไป ไหนลองดูซิ ครับครับ นี่ไง ได้ไม้มาแล้ว อะไร แล้วมันเล่นยังไง ชึบชึบโอเคผมเข้าใจระบบแล้ว อ่าฮะแล้วก็มารวมกับนี้กลายเป็น16 16มาทำโต๊ะครับ นี่ไงได้โต๊ะครับ ได้โต๊ะครับมาแล้ว ยังไงต่อเอ่ย อ่าฮะระวัง อ๋อระบบไม่ธรรมดา โอเคครับโอเคอยู่ ได้อยู่นะคนดูนะ เฮ้ยระบบเกมเขาทำดีคนดู นี่ ถือว่าเนี่ยถือว่าเหมือนสมจริงมากสมจริงมากจริงๆ โอเค เดินไปเกมต่อไปต่อ เลยครับเมื่อผมค้นหาแมป PUBG ก็เจออยู่แมปหนึ่ง PUBG แผนที่ใหม่ จะเป็นไงลองดูครับไป มาบนดูเปิดมาอยู่บนเครื่องบินเลย โอ้โหมีปืนให้ด้วย อันนี้ร่มอันนี้ปืนพกโอเคเข้าใจแล้วหู เอามันโคตรใหญ่ SMG นี่คืออะไรปืนแหละ อ๋อ น่าจะเป็นพวก กันไหนปะอ๋อไม่ใช่มันคือปืน โดดร่มครับไป Let's go ไหนแมปวะอ๋อนี่ เดี๋ยวเราจะลองเล็งจากระยะไกลลงขอบได้ปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะลงขอบ เรายิงแม่งตั้งแต่ตรงเนี้ย เราใส่แม่งตั้งแต่ตรงเนี้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหน โดน แม่งเอ้ย โอ้โห เล็งยากจัด มันไม่ตาย คุณดูไหมมันไม่ตาย โถ่เอ้ยลองยิงคนอื่นดู จะตายปะ เฮ้ย โอ้ยผมตาย อะไรวะ ผมตายเฉยเลย ไปที่ ไป รอบนี้ลองลงมุมดูดีกว่า นี่เราลองลงมุมบ้างนะคนดู นี่เราลงมาเลยครับตรงมุมบอกเลยไม่มีใครยิงได้ เราลงตรงมุมไงล่ะ โคตรมันพับจีนะบอกเลย หาเป้าก่อน ไหนอันนี้มีสไนนะเนี่ย เกมมีอ้าว เฮ้ย แม่งผมโดนหลอยหลัง คนดูผมอาจจะกากๆหน่อยนะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยว่ะ ผมต้องลงไปที่ นี่สอยไปหนึ่งทีไม่เป็นไร สวยทุกคนผมยิงคนตาย ผมทำไงดีผมต้องทำไง ผมทำไงดี ดู ยิง ยิงมันสิ โอ้โหไม่ยอมตาย เอาตาย เอา ผมตายอีกแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะอยู่กับพับจีนานว่ะแม่งสนุกจัดเลย เกมอื่นแม่งโคตรเถื่อน งั้นเอ้ยไม่ใช่ผิดเกม มาแล้วครับโดดลงมา ถือ AK บ้างดิ มาเทส AK หน่อยคนดู ปัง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  ยิงรัวครับยิงรัวจังหวะนี้ เกมนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะคนดูนะ อ่าฮะ มันแม่นกันจังอะคนดูนะ โคตรแม่นอะ มันสอยจากโดนนี้ได้ใช่ไหมเนะอย่าบอกนะ สอยได้นะแต่ผมมองไม่เห็นว่ะ ลงมาไม่ตายด้วยเอ้า โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ผมตายง่ายจัดอะ โอ้ โอ้ย ไหนวะ มาเจอหน่อยดิ มาเจอ AK หน่อยดิ โดน โดนเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักเจ็บหนัก อ้าว โดนนัดเดียวตายอีกแล้ว อะไรวะ โอ้โห ลงต่อดิรออะไรอะ แล้วยูกิมันเอาไง ไหนไหนยูกิหาไม่เจอ ไหนวะคนดู อ่าฮะ โดนหลายรอบละ ไอ้คนนี้เนี่ยโดนหลายรอบละ แม่งเอ๋ย ไปต่ออีกนิด อีกสักรอบปะ ลงไม่ได้แล้ววะ ลงไม่ได้โอเค อันนี้ลูกซอง เฮ้ย ยิงโดนด้วย คนดูยิงคนโดนแล้ว อ้าวตาย โอ้โห และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลองเล่นเกมทุกอย่างที่อยู่ในเกม Roblox อีกทีหนึ่งเป็นไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยถ้าไม่กดผมตีมือแตกแน่ ก็คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย